ตกกับตกเพราะมันลื่นมันมื่น ใช้ไปได้บ่นะพึบ โอ้ โอ้ คนกลุ่มๆบ้าล่ะพี่น้องเอ้ย ยางรัดเอาไว้กลัวเนาะ
ติเราปวดติ
เออเอาเด้อแม่เด้ออยู่ดีมีแฮงนะแม่เด้อ
เจาะไม่เจาะจะคืออะไร เมียก็เจ้าเจาะ
เนาะให้คำให้คูณให้ร่ำให้รวยหาเงินหาทองไก่
ขอให้ร่ำให้รวย อย่าให้เจ็บอย่าให้เป็น
ขึ้นให้เกินเด้ออยู่ดีมีแฮงเนาะ
เจ็บเป็นก็มาสู้ก็ให้เขาฮักคือหน่วยมักแต้งแท่งคือหน่วยไข่ไก่
เอานี่จะเต้าเข้ากันแล้วอ่ะ
โอ้โดย
เจ้าน่ะให้เงินไหลไปน้องทองไหลไปก้อนงานเงินได้ใช้เงินประหยัด
สาธุ
ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นนะ
คนดำคนแดงลงอยู่
เอาพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัดภาพตัดคลิปมาบัดนี้ก็ อยู่กลางภูกลางเขาพี่น้องเอ้ยเนาะจอดรถเป้าให้พุ่นก่อน เพราะว่ามึงอ้ามกี้ฮอดได้เครื่องทางแล้วพี่น้องเอ้ย ด่านต่อหน้าจ้านบ่รอดบอนผู้ ห่วยตัวนั้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหนทาง มันมื่นแห้งเนาะ รถจนสายพี่น้องเอ้ยขนาดตีนน้ำได้นี่เนาะ บ่กล้าเสี่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ากำลังจะกลับบ้าน จะน้อยสิบ่ได้กลับบ้านกลับช่องซ้ำพี่น้องก็เลยจอดรถป้าไปเครื่องทางก่อน พากันย่างเลาะเบิ่งเห็ดปวกเห็ดเพาะไปนำบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคน ระวังเหยียบเข้าให้เพิ่นเด้อ บ่แม่นหญ้านี่เข้าได้นี่ เขากำลังออกกำลังเกิดพี่น้องเอ้ย ไปพาพี่พาน้อง ไปแสดงความยินดีเนาะ ขึ้นเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็มพี่น้องเอ้ยเฮือน สาวคำเนาะ แม่เลี้ยงเดี่ยวพี่น้องเอ้ย ไปแสดงความยินดีไปผูกคอต่อแขนทำเล่าก่อน ว่าสิกลายมาเลยกะจักจังได้พี่น้องเนาะไปแวะ แสดงความยินดีนำเล่าผูกคอต่อแขนเล่าก่อนจังเดินทางกลับบ้านกลับช่องพี่น้องเอ้ย โอ้ โหถ้าลงมาพี่นี่บ่รอดแน่พี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย เดินทางไปนำกัน
การสละเรืออะไรพี่น้องเลยเนาะ บ่ไหว งานเข้าเอา
สามก๊กสามเคยพากันย่าง มุ่งหน้า ผ่านภูเขา ตกกับบริแห้งหรอกพี่น้องฝนตกกับตกเพราะมันลื่นมันมื่น ใช้ไปได้บ่นะ
เขาเพิ่นเด้อ เขาเพิ่นกำลังงามเพิ่นเขาให้ เขาตาบอดได้ทางอันที่เขา
ปึ๊บปึ๊บ
ทานถูกนะ บ่ให้เด็กน้อย
พี่น้องเลย มุ่งหน้าสู่ ทางผ่านน้ำในนาเราเนี่ยกันเนาะ
อันนี้เพิ่นฮักกระดุดใหม่ที่นี่ได้นี่ เพราะว่าเป็นทางน้ำพัด
ปึ๊บปึ๊บ โอ้ โอ้ยเจ็บขาได้บ้าง โอ้ โอ้ เจ็บเงาขาได้บัดพี่แล้ว โอ้ โอ้ เกือบขาหัก ขาก็สีก โอ้ มื่นพี่น้องเลยเมื่อกี้ โอ้
โอ้ยลื่นเด้อ โอ้ยได้มาแล้วไปโดดมาแล้ว ได้เหยียบปึ๊บครับยอมไปยอม ได้
ช้างโดดแท้บอกเคยละ
โอ้โหน่าโดดเลยเนาะ
เนาะ ทางคนยางได้ไม่กลัวไปโดด
มาใส่กำลังท่านเลย
อึ๊บ โอ้ดินเป็นดินเหนียวด้วยพี่น้องติดเกือบ เป็นมันหมื่น
พุทธเมียเพิ่นพี่น้องเนาะ คือจ้างห้างไว้ แต่เพิ่นใจนี่เพิ่นมาอาบนี่ได้เนาะ เพราะว่า
อันนี้บ่โอ้ตัว ระวังนะ
เมียไปอาบน้ำไก่เนาะ เลยพุทธนี่เนาะบ้านคันไว้เนาะ น้ำเดินที่น้ำทาง อันนี้ไหลมานี่น้ำทาง ช่วงวันนี้เรา ต่าง ต่างที่ โอ้น้ำต่างที่เลยอาบที่
บ่น้ำสั่งประตูไม่มีน้อยบ่
เมียน้อยเมียเราอายุน้อย
เออ
เมียน้อยกับอายุน้อยนี่ คำศัพท์บ่คือกันความหมายบ่คือกันได้
เมียผู้สาวบ่
เดี๋ยวบ่สิใกล้ๆเนาะลุงเนาะ
โอ้ ประมาณ
เอาพี่น้องใกล้หนึ่ง
เกือบ3 กิโลยักษ์เนาะย่างนี่
โอ้บ่ฮอดดอก
ฮะ
ประมาณกิโลนี่นะ
5 กิโลป่ะ2 กิโลนะขอว่า พอเรื่องประตูนี่กิโลนึงนี่
ไปเดี๋ยวเช้า
กิโลปลาย
โอ้โห คนน้อยเลย
ย่างไปย่างมาพอให้ปวกซะเนาะ
ความแสดงความยินดีนำสาวคำ ในห้างลูกหนึงเนาะ
คือว่าบบุญบรรปลาเขาไปแล้วป่ะเนาะ
ยังบ่ฮู้เพิ่นว่ามีแต่ทางลุงเพิ่มครับ ต่อไล่
ย่างไว้แท้สุมเจ้าเนาะ โอ้ ย่างไว้เลยแหงเมื่อย
โอ้เข้าไปเลย
ระวังเหยียบเข่าแล้วถือปืนแล้วได ตู้ปืนแก็บพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะ สิมอยสิมีอยู่ สงสัยเราไป หา ภูเขา โอ้พี่น้องรถลุง ขาวแต่แม่มอยู่บ่ ย่างลัดป่า ลัดดง
เพราะว่า นี่นะลุงเนาะ ตอนนี้น้ำเพียงพอเข้า นั่นเข้าเลยเนาะ
หาคนนี้ขึ้นละ โอ้
ท่านบ้านเฮามา
ย่างไว้หลาย โอ้ยมีแห้งแล้วหอดห่มละ
ไม่เป็นไรเนาะ
โอ้ใส่หมักแตงเป็นยังไง หมักแตงหมักถั่ว
เนาะ เข้าพงาพงาระวังเด้อบอกคนหัวเด้ เม็ดพันของมันแล้วก็ให้พวกเชื่อแล้วก็ หัวเป็นแกนลงมากับผ้า มันเนาะ
ย่างไปย่างมากก็พอเฮ็ดปวกเนาะ
มีป่าเลยเนาะ โอ้ยังให้ได้ยันภาคได้เป็นมีภาคได้แค่นี้นะ นี่มีบ่มองมันมีมันจะต้องแบบซุ่มกว่านี้ เฉพาะน้ำแบบ
โอ้
พื้นที่มัน
คนกลุ่มๆบ้านล่ะพี่น้องเอ้ย
แบบรุ่น
ย่างลัดเอาไว้กลัวเนาะ
เอ๊ะ ตู้เสียงกลองแตกแค่อยู่พี่น้องเอ้ย ป่าดุง
ป่าดงคงไผ่ ฮึบฮึบ ฮึบโอ้ โอ้เจ็บขาเลยป่ะนี่พี่น้องเอ้ย มือเมื่อกี้นี่
โอ้คนกำลังรีบวุ่นกันอยู่ได้ คนมันมีครอบครัวอยู่พี่น้องเนาะ
ทากบ่อนี่ขาเจ้าบ่เพิ่งบ่เพิ่ง ทากบ่อตัวใหญ่นะ ปิงบ่
ล้มดีใจ พ่อข่อยตกใจ นะเป็นไงนะพ่อจอดตรงนี้เด้อ
ว้าโธ่
พากันบุกป่าลุยดงเข้ามา
ฮะ สบายดีสบายดี มาสายดีกว่าบ่มาพี่น้องเอ้ยเนาะ ลัดป่าดงคงโอ้
เพิ่นมีกันได้ลง
โอ้ยเนาะ
โอ้บุญเจ้า
ฮะ
ลงมาลงมา คอยได้คอยได้
โอ้
สบายดีเจ้า
สบายดีสบายดี
เนาะกลางวง
โอ้
ตำหุ่งนะ
ทำหุ่งบ่ โอ้มาพอได้ล้างถ้วยเล่มถ้วยลายอยู่บ่เนาะ
พอได้ล้างถ้วยล้างบวงอยู่
สุ่มเย็นดีเนาะ ขึ้นเทินใหม่ใส่หยางามพี่น้องเอ้ย อ๋อ เอาสาวคำ สบายดีสบายดี สบายดีมิตู้ เจ้าเจ้า ไปใส่ ผูกคอต่อแขนแล้วเบิดแล้วบ่ เรียบร้อยแต่เช้าพอแล้วเนาะ จนมันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยวุ่นก็ได้ ขากลับบ้าน
เจ้าให้อะไรจ้า
โอ้พอดีแล้วบุญสิมาเอากระตากระบุงสั่งคนไว้นะเนาะ บ่ เฮาบ่สั่งอันนั้นเจ้านะแม่นบ่
โดย
แล้วแล้วบ่
มันยังค้างอยู่หั่นแหละ
ยัง <laughs> บ่แล้วบ่
โอ้ยขออนุญาตผมค่อยกับข้าวเวียกหลาย
โอ้เฮาคิดว่าเจ้าถ่าได้เฮาก็เลยอันนี้บ่เป็นหยังบ่แล้วบ่เป็นหยัง
ยังฟังไว้ในใจยังคิดอยู่ว่า บ่าวบุญสาละวันสั่งค่อยว่าจะได้มวยหน่วยนึงแล้วก็
โดย
หน่วยนึงเห็นบ่
เจ้า
แต่ตอกแล้วเรียบร้อยแล้วมวยก็ชาเรียบร้อยแล้วยังแต่เชื่อมัน ยังเชื่อมัน
เที่ยวหน้าเนาะ
เที่ยวหน้า
เอาก็ได้บ่เป็นหยัง
คิดว่า มันไม่ได้นี่ได้ก็ตาม
โดย
อยากให้เป็นพี่เป็นน้องกันมาเยี่ยมมายามกัน
โดย
เมื่อใดยามใดจะให้ได้อยู่ดอกค่อยก็
นี่ก็รถจอดอยู่ผู้
แม่น
ยางว่า
บ่ได้ฝนตกแห้ง
ไปนั่นนี่เลย จอดอยู่พูดผู้
เข้ามาเนาะเจ้าก็
โอ้ยฮอดทหารแล้ว
ญาติเวลา
บ่กล้าเสี่ยงบนห้วยเฮือนประตูเพิ่นเก็บนี่
ผู้กล้าเข้ามา
มันอันตรายโพด
มื้อนั้นรถลุงเฮิมไหลลงฮะ
บ่
เลย
พากันยางพาลงมาผู้ไปรถเตอร์ตานมา เอาซะเนาะ
นี่แหละครับมันจะได้ไวแหละมันยากคือค่อยว่ามัน
โดยบ่เป็นหยังเขาก็ย่านจะแล้วไว้เขาก็คิดอยู่โอ้ย
เจ้าบ่ต้องเป็นห่วงค่อยนี่แหละเป็นห่วงเจ้ายันเจ้าจะได้ไว
<laughs>
เจ้าบ่ต้องเป็นห่วงว่าจะแล้วไวหั่นน่ะค่อยนี่เบิ่งกันผู้นี้ก็บ่แห้งได้เนาะเดือนพุ่น
โดย
เพราะว่าทางอ้ายนี่ค่าเวียกหลายหนึ่งเฮ็ดเวียกบ้านแน่เห็นบ่ คนทุกข์คนจน
มีหยังกินแน่นี่ ถามมาหากินได้พี่น้องบ่ได้อะไรได้ เดี๋ยวได้ออกไปเว้นบ่ สบายดีน้องนาง
หัวมันน่ะ
สบายดีน้อง น้องฉันก็ลืมแล้วขอโทษอะไรน้องวง สบายดีลุงเริ่มโอ้ ยังนี่ของแท้วะนี่
ของแท้ฮะ
แม่เนาะ
อ๋อสบายดีเด้อ ยอดเลยแค่คนมามันกลายมาคนแรกจะรถจะยืดหมดแล้ว ก็ว่าเพิ่นเขาช่วยเหลือนั่นงามเลยนะ
อืม
เพิ่นอันเจ้าของบ้านเพิ่นยังเตรียม
หัวแต่หัวมันหันบ่เอาตีน
เป็นแข้งเป็นขาอยู่นะพี่น้องเนาะ
เด้ตักลาบก็ได้ขนาด
ตักลาบก็พอบ่เฮ็ดไม้ยา
พอแล้ว
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เอา
บ่เฮา
ปีเอาลูกค้างมันนั่น เอาไว้หัวมันเอาปีเอารถเอาขัวนี่
เออ
กระมุกนั่นได้มุกนั่นมุกนั่นซุกกระย่างมุกน่ะ
มาร่วมยินดีนำซื่อบ่ได้
มาก็ได้เกิดทางเลยทางเกิดทางเลยไปได้จากปาก ว่าพลิกไปพลิกมา
โอ้เย็น
เอามาก
พอเขาเบาไล่เบาลุงเพิ่นจังเอารถอันมาเนาะท่านบ่ไหวพี่น้องบ่รอด
แม่นละ
ถ้ามันตกจะใครได้มันตกทางเป็นละเอียดอยู่มันมืดมันน่ะดินถูโฟนมันแดงๆอยู่
พระเตือนมากินนี่พี่น้องเนาะพอดีจอดทอดแต่ ค่อยหั่น สลาเรือ
เห็นได้ว่าบุญน่ะ
ยัง พันมายังฮอดบ่
มาแล้วฮอด
แสดงความดีใจน้ำน้องเพิ่นสะก่อนโอ้ยเนาะบางทีเราคอยผลย่อยเนาะ
ให้น้องน้อยบ่นะ
ตาก็ย่อย
เรียบร้อยเฮือนเรากับพี่น้องเนาะ
เนาะให้ในช่องของข่อยเด้อ บ่แม่นให้เบิดแล้วไปจักเบิดแล้ว เบิดแล้วแต่มึงเนาะ
งามๆพี่น้องเนาะ สูงเฮ็ดตังยังอยู่บาดนี้
เอากันไหม
งามๆพี่น้องเนาะ
มื้อนี้ฮัน
เอาลึเฮือนหลังนี่
มาให้รถครัวพอบ่ไปฉุกเฉินยังบ่ทันเลยเด้บ่ทัน โอ้ยมาบ่แห้ง
ทางขึ้นขั้นใดก็คักพี่น้องเนาะตกแต่งได้สวยงาม แถมด้วยแผ่นไม้ชะละเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยออนไลน์ โดยเอา มาแสดงความยินดีแล้วก็ผูกคอตัวแขนน้องคำแล้วก็สิพากันเดินทางกลับบ้านล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผู้ไปตั้งอยู่ ตั้งอยู่ผู้ไปตั้งอยู่ผู้ มันยังโฮมแน่ ตั้งอยู่พุ่นเซ็ต
เอาถากก่อนจักก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ผูกคอต่อแขนแสดงความยินดีกับน้องเพิ่น ผูกคอต่อแขนพี่น้องเอ้ยมา เปลี่ยนคิวกันผูกพี่น้องเอ้ย
นั่งเนาะนอกกันนั่งน้ำกันเนาะ
นั่งวงนั่งกัน
ยินดีกันเนาะ เอาพี่มาพี่ลูกหลานมาพี่ โอ้เนาะ พี่น้องเอ้ยเอาก่อนอื่นสบายดีป้าลุงอีกรอบหนึ่งเนาะ
สบายดี
สบายดีลูกหลาน เนาะ ฝนตกมื้อนี้เนาะ
โดยฝนตก
โอ้ซีเมนต์เพิ่นฮู้อยากทดลองหลังคาเนาะ ทดลองหลังคาทดลองสร้างพี่น้องเอ้ยบ่ได้หัวบ่
โบย่อยหน่อยหนึ่ง ย่อย
เดี๋ยวให้สร้างเพิ่นแก้ให้เนาะพอได้นะ มาซ่อมให้พี่น้องเอ้ยพอเพิ่นไปทางอื่นนะเพิ่นบ่มาเด้
โดย
มื้อแลงคืนแรกเนาะสินอนเนาะ
โดย
หลายบ่คนมามื้อเช้า
บ่มีแต่เอื้อยน้อง
บ่ได้หาหลายเนาะ
โดยเพราะว่าบ่มีหยังให้เขากิน โดย
มาซ่าดีกว่าบ่มาเนาะพี่น้องเนาะทางพวกเฮาก็ได้ เข้าพิธีกันเลยซะเนาะมี ไผ่ผูกแขนบ่ เอาไผ่ผูกแขนมาแน่สิผูกแขนเอาเนาะ น้องนางน้อยพี่น้องเนาะได้เฮือนงามแล้วบัดนี้เนาะ ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ดีใจก็ต้องขอบมุกขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ
ขอบใจป้าลุงเด้อ
ขอบใจป้าลุงโยมขอบใจเป็นบ่ ขอบใจเด้อป้าลุงเฮ็ดเฮือนงามให้ซะ
ขอบใจเด้อป้าลุง เฮ็ด เฮือนงามให้
งามหลายเนาะ อ๋อลึเนาะแม่นบ่
โดย
<laughs> โอ้ยเป็นแต่แพงพี่น้องลูกเพิ่นก็ได้เนาะลูกสาวเดียวซ้ำ อยู่นำกันเด้อบัดนี้เด้อ เอาถ้าถ่ายผูกแขนแป๊บนึงพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นเพราะว่าวิธีมันแล้วแหละน้องเพิ่นก็บ่ได้เตรียมอีหยังเนาะ อ๋อลุยขี้ตมมาเพื่ออะไรแค่ย่อยนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
มื้อตะเลิดตะตาดมา
เตือน ยากเนาะบ้านเจ้าเนาะ
ออกไปตลาดตะลี่ยามฝนตกลิ้นนี่ยังลำบากแล้วเนาะ แต่พอย่างก็ย่างไปพอแล้วเนาะ
ย่างทางลัดเอาเลย
อ๋อมีทางลัดอยู่
ทางลัดเคอ
มันใกล้กว่าลัดไปนี่เนาะ แล้วไปทางนี้น่ะแนะนำให้ไปสองคนถ้าขี่รถจักรก็ได้เพราะได้อยู่ซอยกัน แต่พอสร้างเพิ่นกลับออกเมื่อกี้นี่ยังพลาดแล้วล่มมันง่าย
ล่มบ่
แม่น <laughs> เราว่าบ่ต้องไปเด้อเราว่าย่านเราว่าก็เลยปะไปหั่นรถบ่กล้ามา เนาะ
ไอ้น้องกันบ่
โดย
ได้น้องได้อายนี่อาย
โลหน้าคือกัน
ไผน่ะคือกันบ่
คล้ายๆกัน
ผู้นี้อ้ายปีนึง ข่อย33มื้ออื่นนี่ก็33ปี เนาะวันเกิดมื้ออื่น นั่น34ผู้นี้น้อยกว่าหมู่เคยล่ะ หาก็11ปี เอาบ่แม่นบ่
26จ้ะ
ก็หยอกกัน
เนาะเนาะผูกคอต่อแขนนั่นทางสาวคำ
เบิ่งผูกแขนเอา น้องเพิ่นก่อน โอ้ยฮ้อนเนาะอากาศฮ้อน ทางมีตู้เพิ่นก็เข้ามาเด้อสิผูกเอาเด้อทางแม่เด้อ
อดใน อดชัก
เอ้าบ่เพิ่ง
อันนี้บ่เพิ่งเนาะ
บ่เพิ่ง
สวัสดีเนาะ
เอ้า
ก็เป็นไปทีมเลยบ่เพิ่ง มันมีปีก
เด้ออันนี้มาจับเด้ออันนี้มาเย็นเด้อ
เอายิน
แม่นหมอจำหมอใช้พร
ใช้พรเพิ่นเอาผู้ใช้พรเพิ่น
บ่มีหยังตอบสนองมีแต่ใช้พรว่า จงมีสุขภาพแข็งแรงเท่านั้น
ให้ร่ำให้รวยให้ได้เงินได้คำ
โอ้ยเนาะดีใจน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยมีมื้อนี้เนาะวันที่รอคอย
โดย
กะผลย่อยใส่ในนั้นนึงเนาะมื้อนี้เนาะ
สุ่มเย็นดี
น้ำหูน้ำตาแน่มื้อเช้านี่ก็ได้เบิ่งคลิปอยู่
คลิปเพิ่นมาลาวลง เวลาเพิ่นออกไปนอกเพิ่นเข้ามาไป
ເອົາ ອັນນີ້ຖືໄວ້ ອັນແຂກເດີລູກຫຼານເດີ. ໃສ່ມາຊິຜູກແຂນເອົາບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເອົາ ເອົາ
ເອົາ ຈັບເອົາແມ່ ຈັບເອົາແມ່.
ຢູ່ດີມີແຮງເດ້ ປູກຕອນແລກ
ໃຫ້ກວ່ານີ້ ໃຫ້ກວ່ານີ້ເດີ.
ເຊົ້າປູກແລ້ວ ເຊົ້ານີ້
ຄົນເຖົ້າ ມື້ນີ້ມື້ຊ່ຳວັນດີວັນງາມ ຜູ້ບໍ່ຈິດໃຫ້ໝັ້ນ ຜູ້ບໍ່ຈັນໃຫ້ຍືນ. ຢູ່ເຮືອນໃໝ່ໃຊ້ເຮືອນງາມ ກໍຢູ່ເຢັນກິນສຸກ ຢູ່ສຸກກິນສະບາຍ. ຢ່າເຈັບຢ່າເປັນ ຢ່າເອັນຢ່າອຸ່ນນັ້ນແຫຼ້ວ ຂໍເປັນເຊົ້າໄປຕົກຄົນນອນບໍ່ຄອນຢູ່ພຸ້ນ ເຈັບເປັນອຸ່ນພຸ້ນ ເຈັບກິນມິນວຽດພຸ້ນ ເຂົາຮັ່ງເຂົາມີ ເຂົາລ່ຳເຂົາລວຍ.
ເຂົາ
ເອົາໄປກໍທຸກຄົນຍາກ ໃຫ້ມັນ
ຍືນ
ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງ ເອົ້າ ສະໝັ້ນຍືນເດີ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງເລີຍ.
ຊອຍ ໝໍຊອຍ
ໝໍຊອຍ ໝໍຊອຍເນາະ. ເອົາລູກມາ
ເອົາ ບັດນີ້ຜູ້ລູກກໍໄດ້ ໃຫ້ຄ້ຳໃຫ້ຄູນ
ລູກເດີ
ເນາະ ດູແລລ້ຽງແມ່ກໍໃຫ້ມັນລອດນັ້ນແຫຼະ ແມ່ຄືແມ່ລ້ຽງລູກກັນແຫຼະ.
ໃຫຍ່ມາກໍເປັນຄົນຮູ້ຄົນດີເນາະ. ເບິ່ງແມ່ເດີ
ເກັ່ງ
ເຮັດເກັ່ງເດີ ໃຫ້ຄວາມຝັນເຈົ້າເປັນຈິງເດີເນາະ. ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນ. ແມ່ມາ ອາຍະ ໃຫ້ອາຍະ ອັນນີ້ບໍ່ອາຍະເພິ່ນນະ?
ອາຍະ
ມັນບໍ່ຢາກຜູກ ຜູກເຈົ້າອັນ
ເພິ່ນຜູກບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ຜູກເຈົ້າໄດ້ລະ
ເຈາະ
ໄປເຈາະຈະຄືອັນ
ດີມີແຮງນະແມ່ເດີ.
ເມຍກໍເຈົ້າ ເຈາະ
ຢາກກິນເຫຼົ້າ ກິນເຫຼົ້າເດີ ຂວັນເອີຍ.
ພີ່ກຳ ພີ່ກຳ
ຂວັນວ່າຢ່າໄປ
ໄປ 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 ໄປ
ໄປ ພີ່ ພີ່ເບຍແກ
ເບຍໄດ້
ອັນນີ້ນາຍຂວັນນະ
ຄົນມາໄດ້
ວາຍຂາວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປຢູ່ເດີ ເດີ ມິກນີ້ເດີ ຢູ່ເຮືອນນີ້ເດີ. ມິກມັນໜາວເດ້.
ອ້າວ ແກະແລ້ວ ໃຫ້ເຈົ້າເອີຍ ໃຫ້ເຈົ້າ ມາເງິນໃຫ້ເຈົ້າເງິນນັ້ນ ໄປ ເອົາ ພາຍຜູກແຂນໃຫ້ຂ້ອຍ ກໍຈະຜູກລູກຫຼານນີ້.
ໄດ້ຊ່າງ ໄດ້ເຈີ
ແລ້ວນະ ມາເຈາະຕັ້ງຄືມາເຈາະ ມາເຈາະເທີ ເຈາະອະໄລ
ເຈາະລະລາຍອັນເດ
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະມື້ເຊົ້ານີ້ມາບໍ່ທັນ.
ເ
ອົາ ເພິ່ນຊິເຮັດຫຍັງ
ບັດນີ້? ເອົາ ເອົາ ມື້ລະຄົນເອີຍ ກິນເຫຼົ້າໄດ້.
ບໍ່ໃສ່ເງິນກໍຢ່າ ຜູກຄືນນັ້ນ ບໍ່ໃສ່ເງິນ.
ໂອ້ຍ
ຕາມເມຍ
ຜູກໄຜ່ຊື່ກໍໄດ້ເນາະ
ໄຜ່ຊື່ກໍໄດ້ເນາະ.
ເອົາ
ເຫັນບໍ່ ນ້ອງເພິ່ນ ລາວງົງບໍ່ໄດ້ຫັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນເຮັດຫຍັງກັນເດ ລາວວ່າເນາະ.
ໃຫ້ເອົາອີຫຼ້າກໍໄດ້ເນາະ.
ເອົາ ຜູກ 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 ເອົາ
ຄຳຄູນ ຄຳຄູນ
ນີ້ໃຫ້ຄົນນີ້ດີກວ່າ
ແມ່ນແຫຼະ
ເຂົາເນາະ.
ມື້ນີ້ວັນທິດໃຫ້ມັນຜູ້ຈັນ
ມື້ນີ້ໃຫ້ຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ແລ້ວເດ້ ຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ແລ້ວເດ້.
ໃໝ່ໃຊ່ງາມ
ຕັ້ງໃຈຮ່ຳ
ອາຍຸເຢັນເປັນສຸກກັນແລ້ວ ຢ່າເຈັບຢ່າເປັນ ຢ່າເອັນຢ່າອຸ່ນນັ້ນແຫຼະ. ໃຫ້ແຂງຄືຟ້າ ກ້າຄືເວັນ ໃຫ້ອາຍຸລະເອັດພັນພັນສາ. ແຂງອັນນັ້ນ ແຂງຄືຟ້າ ກ້າຄືເວັນ ຄືວ່າຍຸຖືມາພ້າວ ຍາວຄືມາຕານ ມາຕານມັນຍາວເດ້ລູກ.
ເນາະ ພ້າວ
ທາງແມ່ຕູ້ມາ ແມ່ຕູ້ ອາຍະຜູກໄດ້ບໍ່?
ລູກເ
ฮะ
อะไรเตะได้เตะได้
โอ้พวกเจ้ากันแหละเจ้าของเฮือนนี่โอ้
อยู่ดีมีแห้งเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี
นั่นแหละ
เนาะ
เจ้า โอ้ย ให้โอโพมให้
เราบ่เคย
เบิ่งลูกเบิ่งหลานแหละ พกพาใช้เจ้า เจ้าผู้เลี้ยงดูแลแต่น้อยจนใหญ่หั่นน่ะ
เนาะ มาบัดนี้ทางแม่เพิ่นเนาะ
เอาคำคูณ นางคำนี่ก็ คืออ้ายก็ดีมุกดีใจ เพิ่นส่งเสริมให้ สนับสนุนให้ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้นั่นแหละ
ตัวแทน
นี่บ่ของข่อย
มันให้ยืน
อวยพรอวยชัยบ่ค่อยเก่งเนาะ โดยเนาะ ดีมีแฮงหั้นแหละเนาะ
ดีมีแฮง
บ่จัน
โอ้ ลองบ่จักเขาเบิ่ง เขาสิบ่จ่ายเงินค่าเรา <laughs> ก็เราสิจักนี่ เราค่อยสั่งอิหยัง กะยะบ่
กะยัง
กะยัง กะยังครับ อันน่ะ ให้ คือให้ว่าเรายังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยังเวียกหลาย
ก็แค่กูฝ่าตาเลย ให้ได้อายุและพันภาษา
หลายแล้ว เฮ็ดพันภาษากู
นั่นแหละ ให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานเลย ทุกคน
อยาก 100 ปีอยู่บ่
หลายบ้านหลายเมือง
101 พันภาษา
เราใช้ผู้ใหญ่ก็ให้แค่ได้ย้ำมัน
โดย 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 ขอบใจเด้อ ขอบใจหลายๆ เด้อน้องเด้อ ขอบใจเด้อ
มา ขออนุญาตผูกแขนก่อนพี่น้องเอ้ย อึ๊บ เอา ทางบ่าวบุญ สาละวัน สิผูกคอต่อแขนเอาเด้อ เอา
เอา คำคูณ คำคูณ
ให้ตัวนี้ ให้ตัวนี้ดีกว่าเก่าเด้อเนาะ ให้คนเจ้ามาเต้ามาโฮมเนาะ ขึ้นเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็มเนาะ
อยู่ดีมีแฮง
งานตัวนี้ต่อไปขึ้นเฮือนใหม่ก็ขอให้
แม่น
อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ ให้ค้ำให้คูณ ให้ร่ำให้รวย หาเงินหาทองก็ขึ้นให้เกินเด้อ อยู่ดีมีแฮงเนาะ
พู้นแหละ ผู้มีผู้ร่ำผู้รวยเป็นเศรษฐีพู้นแหละ
มา น้องหล่า น้องนางน้อย
บ่เราหลายได้เรา
โอ้ อันนี้ก็
นางน้อย
ชื่อนางน้อยคือกันพี่น้องเนาะ เอาเด้อ อีหล่าเด้อเนาะ มื้อนี้มื้อสันวันดี ขึ้นเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็มเด้อ ให้เจ้าให้ใหญ่ให้สูงเนาะ ใหญ่สูงมากะเบิ่งแม่เบิ่ง
ดีใจ
อายะเด้อ เรียนเก่งๆ เนาะ
เรียนเก่งโลด
เป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อหล่าเด้อ มาอายะเอ้ย เอาอายะเด้อ เอาให้คนนี้ดีกว่าเขาเด้ออายะเด้อ นับแต่นี้ต่อไป ให้เป็นร่มโพให้ลูกให้หลานเด้อ <laughs> ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ หมั่นยืนหมั่นยืนเด้อเนาะ สาธุ โอ้ย
ให้น้องเพิ่นผูกแขน
เอาผูกกัน
เอา ไปก่อน
เอาบ่เราบ่ ใช่บ่
บ่าวบุญนี่เนาะ
โดย
เอา สาธุ ให้มั่นให้ยืนเด้อ ให้คิดได้ยำ เว้าไว้ผิดคิดไว้ให้พลาด
โดย
ไปมาหาสู่ก็ให้เขาฮักคือหน่วยหมากแตง แพงคือหน่วยไข่ไก่
โอ้ โดย
เจ้าแหละนะ ให้เงินไหลไปนอง ทองไหลไปก้อน หาเงินได้ใช้เงินประหยัด
สาธุ
ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่น ทั้งอยู่ในและต่างประเทศ
สาธุ
ให้คิดให้ยำได้ เจ้าเว้าก็ให้เชื่อถือให้นับถือ
สาธุ
เว้าได้ให้ผิด คิดได้ให้พลาด เจ้าก็ให้อายุยืนนำมะพร้าวยาวธรรมดา อันแข็งคือฟ้า ข้าคือเวทเลย เท่านั้นแหละ ได้อยู่
สาธุ สาธุ ย
นั่นแหละ
เก่งลีเจ้าเนาะ
ตามภาษา
บ่เก่งแต่สายกระติบเข่าเนาะคำบอกคำจาก็เก่งนี่พี่น้องเอ้ย
เอาอันนี้เมายังเนี่ย
บ่เพิ่งเคยล่ะ
โอ้บ่เพิ่งเด้อ อย่าให้ปีกลอเดินบินไปเรื่อยๆทั่วประเทศลาวเฮาให้อยู่ดีแมงให้มันให้ยืน
เพิ่งแต้นเนาะ
เป็นผู้เฒ่าไปแต่ตุกคนนอนบ่คอนอยู่ จึงกินกันเวียดพุ่นเขาห่างเขามีให้เขาเจ็บเป็นเฮาทุกคนยากมีแต่แล่นพุ่นแล่นพี่จึงได้เงินได้คำขอน้ำพุ่นอยู่ในและต่างประเทศเพิ่นให้คิดให้เป็นลูกเขาจึงได้เห็นบ่
เอ้ย
ช่วยต่อลูกหลานบ้านเมือง เจ้าก็ให้ยุ่งยุ่งฟ้ายาวคุณตาใส่ฟ้ากลางเป็นให้ได้แลนไปประชา
สาธุสาธุเด้อเนาะ
อย่าเจ็บอย่าเป็นนะ
เอาใส่เนาะ บุญกา ขอบใจหลายเนาะมีแต่นับแต่นี้ต่อไปกับเบิ่งแย่งกันเนาะอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ
น้องก็แล้ว
มีแต่สร้างสาพัฒนาเอาแล้วบัดนี้มันสิได้สิมีเด้อ ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ซอยเข้ามาได้เฮ็ดเป็นหลังเลยพี่น้องเนาะ ไปสอนเมื่อก่อนได้บัดนี้เด้อ
กันนั่นแหละอย่าป้ากัน
อยู่ดีแม่งเนาะโดยสบายดี อย่าชูไว้ได้หล่ะเด้อ โอ้ยพี่น้องเนาะ
มาจอบได้มวยครับพวกนั้นน่ะจะอยากเอามาจอบ
ไปสำหรับพี่น้องเอ้ยเนาะบุญกะ มาล่ำมาลาหรือว่ามา แสดงความยินดีเนาะให้กับครอบครัวน้อง คำหรือว่าสาวคำแม่ห้างลูกหนึงหรือว่าแม่เลี้ยงเดียวพี่น้องก็เนาะอยู่กับอายะเพิ่นเนาะก็ได้เงินเป็นหลังบักแม่ล่ะพี่น้องเนาะก็ขอบุญคุณของมุกขอบใจแหละทั้งผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ที่สุดสวยทางครอบครัวน้องเพิ่นได้เฮือนได้ซ่านแล้วก็ได้ดินดอนปัญญา เป็นของตัวเองหมดทุกอย่างล่ะพี่น้องบัดนี้ก็ให้แต่ให้ทางครอบครัวน้องเพิ่นนั่นแหละเนาะ ตั้งใจเนาะสร้างสาพัฒนาเอาเองละบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ภาษาโอเคคลิปนี้ขอลาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ่สุขุสุขคนอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย